สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงวันที่ 16-31 สิงหาคม 2567 ค่ะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องดวงดาวนิดนึงนะคะ ในเรื่องดวงดาวเนี่ยต้องบอกว่า ดาวเจ้าเรือนการเงิน นะคะ ในเรือนการเงินมีดาวพฤหัสบดีอยู่ ซึ่งอันนี้ส่งผลดี แต่ก็มีมฤตยูอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน และดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวศุกร์นะคะ ไปเจอดาวคู่ศัตรูอยู่นะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหา เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองกับบริวาร เงินทองกับบริวาร หรือคนอายุน้อยกว่า หรือลูกๆหลานๆจะค่อนข้างใช้เยอะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหานะ มันจะมีรายจ่ายใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ save เอาไว้นะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ มาอยู่ในเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่า สิ่งที่ดีก็คือ ชาวเมษจะเจอกับ connection ดีๆ ในเรื่องการงานอยู่เนืองๆนะ จะได้ลาภจากการทำงานอยู่เนืองๆ หรือได้ทิปได้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ด้วยความที่เป็นดาวเสาร์ นะคะ ก็อาจจะต้องระวังคนบางคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์ในเรื่องงานกับคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเกี่ยวข้อง connection ในเรื่องงานต้องดูให้ดีนะคะนะ พิจารณาให้ดีว่ามาดีจริงหรือเปล่า โอเค มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากเรื่องงานกันก่อน ใบแรกคือไพ่เดทนะคะ มีการจบกับงานละ จบกับธุรกิจบางธุรกิจ และบางคนไม่ได้ทำอะไรใหม่เลยนะ คือกลับไปทำธุรกิจเดิม Strength นะคะ กลับไปทำธุรกิจเดิมจ้า <laughs> บอกเลยนะคะ จบกับงานหรือว่าธุรกิจเก่า แล้วกลับไปทำกับเจ้านายเดิมที่เดิม นะคะ หรือว่าเป็นการดีลเดิมๆแบบนี้ก็ได้นะ มันเป็นอะไรเดิมๆกลับไปทำธุรกิจเดิมนะ ซึ่ง อีกทางหนึ่งแนวโน้มอีกแบบหนึ่ง นะคะมันคือเรื่องของ สุขภาพ ส้มจะบอกว่า ถ้ามันจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจะเป็นช่วงกลางเดือนเลย แต่หลังจากนั้นแค่วันสองวันอาการจะดีขึ้นนะคะคือบางทีทำงานเยอะไปใจมันสู้มากเกี่ยวกับเรื่องงาน ส้มเห็นว่าใจของ ชาวเมษเนี่ยสู้มากนะ เกี่ยวกับเรื่องของงานสู้มากๆเลยนะคะด้วยไพ่เดทอะสู้มากเรื่องงานแต่พอสู้มากเนี่ยมันอาจจะไม่สัมพันธ์กับสภาพร่างกาย อาจจะป่วยได้แต่ป่วยแป๊บเดียวนะคะป่วยแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวก็หายแต่ก็อย่าประมาทนะหายแล้วอย่าประมาทมันกลับมาเป็นได้อีกนะคะ ในเรื่องของงานโดดเด่นคืองานต่างประเทศเลยนะคะขึ้นไพ่แบบนี้ถ้าเป็นในเรื่องงานคือดีในเรื่องต่างประเทศมากๆงานสายมูเตลูความเชื่อทั้งหลายดี นะคะโดดเด่น นะคะในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรศาสตร์ปศุสัตว์การเลี้ยงสัตว์หรือการเป็นเจ้านายอ่ะการบริหารนะคะทรัพยากรมนุษย์ต่างๆเนี่ยดีมากๆเลยทีเดียวนะ ต้องบอกว่าดี นะคะ คุณค่อนข้างที่จะแบบ ดูแลบริวารได้ดีด้วยเนาะ นะคะบริวารก็ดีกับคุณด้วยนะคะมองแบบนี้ว่าโดยเฉพาะในเรื่องของบริวารค่อนข้างเอาอยู่นะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามส้มมองว่าน่าจะมีบริวารบางคนถ้าคุณไม่เปลี่ยนงานก็จะเป็นบริวารคุณเปลี่ยนแต่ก็จะมีบริวารเข้ามาใหม่ๆนะคะหรือบริวารที่เหลืออยู่ก็ช่วยคุณได้ค่อนข้างดีนะคะ แม้ว่างานมันจะมีงานหนักบ้างอะเนาะขึ้นไพ่7ไม้เท้างานเยอะค่ะ ถามว่างานเยอะไหมงานเยอะงานเยอะงานหนักบางคนก็อยู่ในช่วงบุกเบิก อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นธุรกิจหรืองานเนาะก็เหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าคุ้ม Queen of Cups นะคะ เน้นการวางแผนเนาะการวางแผนด้วยการเขียนอะให้เป็นลายลักษณ์อักษร การวางแผนให้เป็นกิจลักษณะวางแผนในใจเนี่ยบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนหรือพลาด งานสำคัญบางเรื่องได้นะ เพราะฉะนั้นให้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เนาะในเรื่องของการวางแผนงาน นะคะวันนี้จะทำอะไรทำเป็นปฏิทินเอาไว้แบบนี้นะคะแล้วก็มองว่าแม้ว่างานจะหนักแต่ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะคะชาวเมษมีเสน่ห์สามารถที่จะแบบว่า ใช้ พลังความบุญในตัวนะคือแบบว่าใช้ การมีเสน่ห์พูดจาดี นะคะการพูดจาที่แบบว่า อ่อนอ่อนผ่อนตามหรือว่ามีเมตตาในการพูดการเจรจาการทำงานมันทำให้ดีลดี มันทำให้มีการดีลที่ดีนะ Queen of Wands นะคะละเอียดขยันมองการไกล แล้วก็มีดวงนารีอุปถัมภ์เนี่ยเป็นผู้หญิงคู่เลยเห็นไหม เจ้านายที่เป็นผู้หญิงเนี่ย รักคุณมาก บอกเลยว่าเจ้านายเพศหญิงเสริมดวงสุดๆนะคะ ในช่วง ปักหลังของเดือนสิงหานี้เนาะ เจ้านายผู้หญิงส่งเสริมมากๆเลยทีเดียวอุปถัมภ์ค้ำชูดี ตัวคุณเองนะคะ หลายคนจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้โอกาสใหญ่ โอกาสในการทำงานที่รอคอยมานาน โอ้มันดี นะคะ มันจึ้งมันปัง สิ่งที่คุณรอคอยมาถึงคุณแน่นอนบอกเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปค่ะ 7ถ้วยหัวกลับ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องฟุ้งซ่าน ไม่ต้องรอคอยอีกต่อไป ไม่ต้องมาตั้งความหวังความฝันอีกต่อไป มันมาค่ะ นะคะ บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณรอคอยในเรื่องงาน งานใหญ่โอกาสใหญ่ตำแหน่งมาแน่ค่ะ ไม่เกินสิ้นเดือน ต้องบอกแบบนี้ ใครรอในเรื่องงานใหม่ๆ ก็จะได้รับโอกาสหรือข่าวดี นะคะ รับพลังงานดีๆไปนะ งานอาหารและน้ำ งานที่เกี่ยวกับผู้หญิง การให้บริการในเชิงของการงานที่ต้องใช้ความละเอียดละออมากๆเนี่ยดี งานการวางแผนงานต่างๆ งานที่เกี่ยวกับศิลปะ งานการเกษตรดีมากๆนะคะ มีแต่มงอ่ะ แล้ววันนี้มันมีมงอ่ะ สำหรับชาวเมษอ่ะ ขึ้นไพ่ที่แบบ มีมงจ้ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดเป็นธุรกิจอ่ะ ก็จะดีมาก ได้รับการยอมรับดีมากนะคะ เขาเรียกว่าขึ้นระดับท็อปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการทำงานแบบเป็นลูกน้องลูกจ้างก็จะได้ตำแหน่งแน่นอน ตำแหน่งที่สูงขึ้น ในเรื่องของเงินชาวเมษ เรื่องของเงินเนี่ย ช่วงกลางเดือนมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินกับสุขภาพตัวเองหรือสุขภาพของคนรอบข้างนะ หรือการเดินทางไกล การเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ใช้กับบริวาร สัตว์เลี้ยงลูกๆหลานๆค่อนข้างเยอะนะ เยอะเลยนะ หรืออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงป่วยก็ได้ ก็ใช้เงินเยอะอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเตรียมวางแผนก๊อก2ก๊อก3ไว้ได้เลยเมื่อดูคลิปนี้เสร็จ นะคะ เตรียมไว้ได้เลยจะได้ไม่ต้องติดขัดนะคะ ส้มมองว่าชาวเมษค่อนข้างใช้เงินได้ดี หมายถึงว่าบริหารการเงินดีแล้วก็ไม่โลภนะคะ โอกาสทางด้านการเงินเข้ามานะคะ คุณอาจจะขาดในเรื่องของการ เขียนบัญชีรายรับรายจ่ายนะ แต่ก็ถือว่า พอพ้นจากช่วง วันที่ 18 เป็นต้นไปเนี่ย นะคะ ส้มมองว่าการเงินดีขึ้น แล้วก็รู้จักใช้จ่ายมากขึ้นด้วยนะคะ คือวิธีการใช้จ่ายคุณจะมีสติในการใช้จ่ายมากขึ้นเลย นะคะ แต่จริงๆถ้าเอามาทำก่อนก็ดีนะ ไม่ต้องรอวันที่ 18 ก็ได้นะคะ สุขภาพค่ะ อย่างที่บอกไประวังช่วงกลางเดือนเนาะนะคะสุขภาพแล้วก็ เกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายนะคะเกี่ยวกับไตเกี่ยวกับเบาหวานแบบนี้เนาะ นะคะทานน้ำหวานเยอะหรือเปล่าช่วงนี้ นะคะดูแลนิดนึงเนาะแล้วก็พวกไขมันอะไรต่างๆความเครียดความดันนี่ ความเครียดความดันมันมีเข้ามา ไมเกรน นะคะการขับรถขับราให้ระวังเรื่องล้อรถยนต์ถ้าเดินทางไกลนะคะส้มอยากให้คุณเช็ค นะคะช่วงล่างหรือล้อรถยนต์ให้ดีก่อนการเดินทางไกลเนาะต้อง check up แหละนะคะระยะสั้นๆคงจะไม่ได้มีปัญหามาก โชคลาภนะคะมาจาก ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหรือชาววันจันทร์ผู้ชายผิวสองสีถึงคล้ำเจ้าที่เจ้าทางนะ ขอเจ้าที่เจ้าทางได้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้ชายเหมือนกันผู้ชายสุขุมฉลาด หรือผู้ชายในเครื่องแบบ นะคะที่อยู่ใกล้ชิดคุณ เลขนำโชคได้0017หรือ0117 0017หรือ0117นะคะ ไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะแนะนำอะไร เป็นเรื่องราวดีๆ guideline ดีๆเนาะนะคะให้กับ ชาวเมษ นะคะ เห็นอะไรเพิ่มเติมนะ ใบแรกนะคะ New Beginnings มีเรื่องการเริ่มต้นใหม่จริงๆเนาะมีการจบธุรกิจจบกับงานนะคะหรือเป็นการเปลี่ยน แต่กลับไปทำของเก่าอยากพัฒนาของเก่าให้ดี มี นะคะเป็นการทำใหม่ที่แบบรีของเก่ามาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆถ้าเราทำวันนี้ให้มันดีวันหน้ามันก็ต้องดีค่ะโอบกอดพลังงานดีๆไว้เนาะพลังงานใหม่ๆนะคะ achievement สำเร็จมันขึ้นไพ่สำเร็จ มุ่งมั่นตั้งใจแน่วแน่นะอย่าวอกแวกนะคะความสำเร็จ บังเกิดกับคุณแหละต้องบอกแบบนี้ความสำเร็จสถิตกับคุณนะคะ A surprise is on the horizon นะคะสิ่งที่คุณปรารถนา เป็นสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นตรงขอบฟ้ามันก็คือสิ่งที่คุณปรารถนานะจะเกิดขึ้นกับคุณอาจจะมากกว่าที่คุณคาดหวังไว้ก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆเลยอะนะคะดังที่ใจคุณต้องการเลยถ้าคุณมุ่งมั่นทำมัน จริงๆคุณจะได้รับทั้งความสำเร็จสิ่งที่คุณต้องการมันเกินกว่าที่คุณคาดไว้ รับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะสำหรับชาวเมษนะไพ่ขึ้นดีมากๆนะคะ ขอบคุณชาวเมษนะคะ ขอให้ชาวเมษมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ